เครียดไม่รู้ตัว ชีวิตชายแดนไทยกัมพูชา ในเงาความขัดแย้ง เมื่อสถานการณ์การเมืองและความมั่นคงส่งผลลึกถึงจิตใจประชาชนในพื้นที่ชายแดน รายการนี้จะพาคุณเจาะลึกปัญหาสุขภาพจิตที่ซ่อนอยู่ และหนทางเยียวยาที่เริ่มต้นได้จากตัวเราและชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากชายแดน รายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวที่สังคมมักมองข้าม โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ความเงียบอาจกำลังซ่อนเสียงเรียกขอความช่วยเหลือ
และผมขอต้อนรับด้วยเช่นกันครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด แต่หลายคนอาจไม่เคยตั้งคำถามว่า ความขัดแย้งทางการเมือง การเคลื่อนกำลังทหาร การปิดด่านชายแดน มีผลอะไรกับคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรา
ใช่ค่ะคุณผู้ฟัง หลายคนอาจคิดว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นแค่เรื่องของรัฐ เรื่องทหาร หรือเรื่องการค้า แต่จริงๆแล้ว ผลที่กระทบจิตใจของคนในพื้นที่นั้น รุนแรงและซับซ้อนยิ่งกว่าข่าวที่ปรากฏหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เสียอีก
มันคือความเครียด ความกลัว และความไม่แน่นอนที่สะสมเงียบๆทุกวัน ทั้งจากข่าวลือ ความหวาดระแวง ไปจนถึงการไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของตัวเองในวันพรุ่งนี้ ลองนึกภาพดูนะครับ ว่าคุณอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากเขตชายแดนไม่ถึง ห้า กิโลเมตร ได้ยินข่าวการซ้อมรบอยู่เป็นระยะ เห็นรถทหารผ่านหน้าบ้านบ่อยๆ
บางวันมีการปิดด่านกระทันหัน คนในบ้านไปค้าขายไม่ได้ กลับมาก็เครียด ไม่พูดจา บางคนเริ่มบ่นว่า นอนไม่หลับเลยเมื่อคืน หรือรู้สึกอึดอัดแบบบอกไม่ถูก
ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ มันจะสะสมเป็นความเครียดเรื้อรัง และนี่คือบ่อกเกิดของปัญหาสุขภาพจิตที่สำคัญเลยครับ
และมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกไม่ดีนะคะ แต่จะเริ่มเห็นเป็นอาการชัดๆ เช่น ใจสั่น เหงื่อออก หายใจไม่ทัน เหมือนร่างกายมันเตือนว่า เรากำลังตกอยู่ในภาวะไม่ปลอดภัย
และบางคนที่ไม่มีคนคุย ไม่มีโอกาสได้ระบาย ความเครียดก็จะเปลี่ยนไปเป็นภาวะซึมเศร้า กลายเป็นคนเฉยชา เบื่อหน่าย ใช้ชีวิตแบบไม่มีแรงจูงใจใดๆ
สิ่งที่น่าเศร้าคือ เมื่อคนในบ้านหรือในชุมชนต่างคนต่างเครียด มันจะเกิดพฤติกรรมลบค่ะ เช่น การพูดจากันรุนแรง การทะเลาะ หรือแม้แต่ใช้ความรุนแรงในครอบครัว
ในบางชุมชนมีการทะเลาะกันเรื่องข่าวลือ หรือความเห็นต่างทางการเมือง เช่น บ้านนี้เข้าข้างฝั่งโน้นใช่ไหม จนคนในหมู่บ้านเริ่มไม่ไว้วางใจกัน
เด็กๆเองก็ไม่รอดนะคะ บางคนเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน ก็เริ่มเงียบ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าถาม ไม่กล้าพูด เพราะกลัวจะโดนลงกับพวกเขา
นี่แหละครับคือคลื่นใต้น้ำที่ค่อยๆเปลี่ยนหมู่บ้านที่เคยอบอุ่น กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนเงียบ ใจเย็น แต่เปราะบาง
คุณรู้ไหมคะ หนูเคยคุยกับชาวบ้านแถบชายแดนคนหนึ่ง เขาบอกว่าไม่ได้กลัวทหารหรือระเบิดหรอก แต่กลัวใจตัวเองมากกว่า เพราะเขารู้สึกเครียดตลอดเวลา แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มดูแลยังไง
ฟังดูแล้วสะเทือนใจเลยนะครับ แต่จริงๆแล้ว การดูแลใจตัวเองมันไม่ยากอย่างที่คิดครับ แค่เริ่มจากการรู้เท่าทันสื่อ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันใจตัวเองในเบื้องต้นเลย
เห็นด้วยมากค่ะ เพราะทุกวันนี้ข่าวสารมาเร็วเหลือเกิน ทั้งจริงทั้งเท็จ ทั้งคลิปเสียง ทั้งภาพจากช่องทางต่างๆ ถ้าเสพเยอะเกินไป โดยเฉพาะข่าวที่กระตุ้นอารมณ์ มันจะทำให้ใจเราเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับ ลองกำหนดเวลาติดตามข่าวสารแค่วันละสองช่วง เช่นเช้าก่อนออกจากบ้านกับเย็นหลังเลิกงานพอครับ และหลีกเลี่ยงช่วงก่อนนอน เพราะสมองเราจะจดจำสิ่งสุดท้ายก่อนหลับ แล้วจะทำให้หลับไม่ลึก ตื่นมาก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนเดิม
อีกเรื่องที่ง่ายแต่ได้ผลมากคือการขยับร่างกายค่ะ บางคนอาจคิดว่าต้องไปวิ่งหรือลงฟิตเนส ไม่จำเป็นเลยค่ะ เดินรอบบ้าน เก็บใบไม้ ทำสวน หรือแค่ยืดแขนขาเบาๆก็ช่วยให้สมองปล่อยสารเคมีบวกออกมาแล้ว
ผมเคยเจอคุณยายคนหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษครับ แกเล่าว่าพอรู้สึกเครียด ก็จะล้างจานแล้ว ตั้งใจล้างอย่างช้าๆ แบบมีสมาธิไปกับน้ำไหลกับเสียงจานชนกัน ผมว่านี่แหละคือการทำสมาธิผ่านกิจกรรมประจำวันที่ดีมาก
ใช่เลยค่ะ การอยู่กับสิ่งเล็กๆตรงหน้า โดยไม่ฟุ้งซ่านไปกับข่าวหรือความกลัว เป็นทักษะที่ควรฝึกมากในช่วงที่มีความตึงเครียด และอีกวิธีที่อยากชวนทุกคนคือการคุยกับคนที่เราไว้ใจได้ค่ะ
จริงครับ บางครั้งเราอาจไม่ต้องการคำแนะนำ แค่ต้องการคนที่ฟังเราจริงๆ ไม่ตัดสิน จะเป็นเพื่อนบ้าน ลูกหลาน หรือแม้แต่ครูที่โรงเรียนของลูก ใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าคุยแล้วใจเบา
พูดให้เข้าใจง่ายๆคือได้พูดใจเบาครึ่งหนึ่งค่ะ และถ้ารู้สึกว่าอยู่คนเดียวจริงๆ ไม่มีใครคุยด้วย เรายังมีช่องทางช่วยเหลืออย่างสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม โทรฟรี โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ครับ อย่าปล่อยให้ความเงียบกลืนเราไป เพราะความช่วยเหลือมีอยู่จริง ขอแค่เรายื่นมือออกมา
ถ้าในช่วงก่อนหน้านี้เราพูดถึงการดูแลใจในระดับบุคคลช่วงนี้ขอพาคุณผู้ฟังมาดูในระดับชุมชนกันบ้างนะคะ
ครับ เพราะปัญหาสุขภาพจิตจากสถานการณ์ชายแดนไม่ได้ส่งผลแค่กับคนคนเดียว แต่มันกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนเลย
กรมสุขภาพจิตจึงเสนอแนวทางที่ชื่อว่าวัคซีนใจในชุมชนค่ะ ฟังดูเหมือนชื่อเล่นๆ แต่จริงๆแล้วลึกซึ้งและเป็นระบบมากเลยนะคะพี่
แนวทางนี้ประกอบด้วยสี่สร้างสองใช้ครับ เริ่มที่สี่สร้างก่อนนะครับ หนึ่ง สร้างความรู้สึกปลอดภัย คือการให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและต่อเนื่อง ไม่ปล่อยให้คนในชุมชนตกอยู่กับข่าวลือหรือการตีความผิดๆ สอง สร้างความสงบ หมายถึงการจัดกิจกรรมเพื่อคลายเครียดเช่น การนั่งสมาธิ วงดนตรีพื้นบ้าน กิจกรรมเยาวชน หรือแม้แต่การรวมตัวกันทำบุญแบบเรียบง่าย สาม สร้างความหวัง คือการพูดคุยถึงอนาคตที่ดีกว่า การมีเป้าหมายในชีวิต การเห็นโอกาสใหม่ๆ แม้ในเวลาวิกฤตเช่น โครงการอาชีพเสริมหลังปิดด่าน สี่ สร้างความเข้าใจ ส่งเสริมให้ชุมชนเรียนรู้ที่จะรับฟังกัน เข้าใจกัน เห็นอกเห็นใจกัน ลดการตัดสินและซ้ำเติมกันเมื่อมีปัญหา
ส่วนสองใช้ที่ว่าก็คือ หนึ่ง ใช้ทรัพยากรในชุมชนอย่างเต็มศักยภาพ เช่น ผู้นำชุมชน อสม ครู พระสงฆ์ หรือกลุ่มสตรีในหมู่บ้าน ทุกคนคือฟันเฟืองสำคัญในการดูแลใจคน สอง ใช้ความร่วมมือของภาคีเครือข่าย เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หน่วยงานทหาร หรือองค์กรพัฒนาเอกชนให้เข้ามาสนับสนุนกิจกรรมด้านจิตใจอย่างต่อเนื่อง
ชุมชนที่เข้มแข็งจริงไม่ใช่ชุมชนที่ไร้ปัญหา แต่เป็นชุมชนที่พร้อมฟัง พร้อมช่วย และพร้อมเดินไปด้วยกันครับ
เพราะใจที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากกำแพงสูงหรืออาวุธหนัก แต่มาจากการที่เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในวิกฤตค่ะ แม้เราจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์รอบตัวได้ทั้งหมด แต่เราสามารถเลือกดูแลใจของเรา และยื่นมือช่วยเหลือคนรอบข้างได้เสมอค่ะ
เพราะสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่คือรากฐานของความเข้มแข็งของทั้งชุมชน แม้จะอยู่ในพื้นที่เปราะบาง เราก็ยังมีพลังที่จะฟื้นฟูและก้าวต่อไป ด้วยหัวใจที่ไม่โดดเดี่ยว
ขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับเราตลอดรายการค่ะ หากคุณรู้สึกว่าใจไม่ปกติ หรือมีคนใกล้ตัวที่กำลังเงียบเกินไป อย่าลังเลที่จะพูดคุย หรือโทรหาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม เพราะทุกความรู้สึกมีความหมาย และทุกคนสมควรได้รับการฟังค่ะ
พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวจริงจากชายแดน ที่เราจะไม่ปล่อยให้ถูกกลบด้วยความเงียบ เพราะเสียงจากชายแดนคือเสียงของพวกเราทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชนวนความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเมื่อฝ่ายไทยตรวจพบว่าทหารกัมพูชาเพิ่มกำลังพลและอาวุธหนักบริเวณช่องบก ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนและอ่อนไหวต่อข้อพิพาทตามแนวชายแดน โดยเฉพาะจุดที่ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เป็นของตน ทหารกัมพูชายังเคลื่อนย้ายอาวุธและหันกระบอกปืนใหญ่เข้าหาฝั่งไทย สร้างความกังวลให้กับฝ่ายความมั่นคงของไทยอย่างมาก การตอบสนองของฝ่ายทหารไทย กองทัพภาคที่สองซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ดังกล่าวได้รายงานสถานการณ์ไปยังรัฐบาล พร้อมเสนอให้มีการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเป็นมาตรการกดดัน และแสดงท่าทีไม่ยอมรับการละเมิดดินแดน อย่างไรก็ตามรัฐบาลขอให้กองทัพอดทนอดกลั้น เนื่องจากกังวลผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการค้าขายบริเวณชายแดน กระแสสังคมและความไม่พอใจของประชาชนจังหวัดสุรินทร์ ในช่วงเวลาที่สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียดอย่างมากโดยเฉพาะที่ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ประชาชนในพื้นที่เริ่มแสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการที่รัฐบาลไทย ยังไม่ดำเนินการปิดด่านชายแดนเพื่อแสดงท่าทีแข็งกร้าวตอบโต้การกระทำของกัมพูชาซึ่งประชาชนมองว่าเป็นการล้ำอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน การแสดงออกบนโลกออนไลน์และโซเชียลมีเดีย กระแสในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะในเพจท้องถิ่นเช่น สุรินทร์ ดอทคอม เต็มไปด้วยคอมเมนต์ของประชาชนที่สนับสนุนให้รัฐบาลปิดด่านช่องจอมโดยทันที หลายคนออกมาแสดงความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องสั่งสอนเพื่อนบ้านและเราต้องแสดงจุดยืน ไม่ใช่ยอมให้อธิปไตยถูกย่ำยีโดยไม่ตอบโต้ มีประชาชนจำนวนมากเชื่อว่าการเปิดด่านช่องจอมให้การค้าขาย ยังดำเนินต่อไป ในสถานการณ์เช่นนี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่ไม่ให้เกียรติเราซึ่งถือว่าเป็นการดูถูกทั้งเกียรติภูมิของประเทศและความอดทนของประชาชนในพื้นที่ชายแดน การผลักดันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย นอกจากการเรียกร้องให้ปิดด่านยังมีเสียงจากชาวสุรินทร์จำนวนมากที่แสดงจุดยืนว่าแรงงานผิดกฎหมายชาวกัมพูชาควรถูกผลักดันกลับประเทศทันที เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าการกระทำที่ละเมิดอธิปไตยไทยนั้นยอมรับไม่ได้ บางรายถึงกับเสนอว่าการควบคุมแรงงานผิดกฎหมายควรเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า และควรตัดเส้นทางเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับผู้ที่ละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ ความตื่นตัวของภาคประชาชนท้องถิ่น มีการกล่าวถึงร้านค้าและศูนย์จำหน่ายสินค้าในตัวเมืองสุรินทร์ ที่สามารถทดแทนการพึ่งพาการค้าชายแดนได้ที่จำหน่ายสินค้าราคาถูกเหมือนกับฝั่งตรงข้ามชายแดนซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนบางกลุ่มพร้อมที่จะตัดขาดจากระบบเศรษฐกิจชายแดนหากจำเป็นเพื่อปกป้องเกียรติและผลประโยชน์ของชาติ อารมณ์ร่วมทางการเมืองและวาทกรรมชาตินิยม กระแสชาตินิยมและการตั้งคำถามต่อบทบาทของผู้นำรัฐบาลไทย ก็เริ่มปรากฏในหมู่ประชาชนท้องถิ่น หลายความเห็นโจมตีว่ารัฐบาลอ่อนข้อเกินไปและบางรายเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจกลายเป็นประเด็นที่ใช้ปลุกกระแสรักชาติเพื่อผลทางการเมือง แต่ประชาชนกลับมองว่าความเดือดร้อนที่แท้จริงคือชีวิตความเป็นอยู่และความมั่นคงของพื้นที่ที่ถูกคุกคาม บางความเห็นเสนอว่าหากรัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม ประชาชนอาจรวมตัวกันกดดันให้มีการดำเนินมาตรการเอง โดยอาศัยพลังของสื่อโซเชียลและเครือข่ายภาคประชาชน ซึ่งสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจในภาครัฐ และแสดงถึงการตื่นตัวทางการเมืองในพื้นที่ชายแดนอย่างชัดเจน พบทหารกัมพูชาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ทับซ้อน หนึ่งในประเด็นที่สร้างความตึงเครียดอย่างรุนแรงระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาในช่วงต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ การตรวจพบว่าทหารกัมพูชาเริ่มวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ทับซ้อนตามแนวชายแดน โดยเฉพาะบริเวณช่องบก ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของ พฤติกรรมดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกเชิงยุทธศาสตร์ และความเป็นปรปักษ์เท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความปลอดภัยของพลเรือนและทหารไทยอย่างรุนแรง จากรายงานของเพจข่าวทหารและนักข่าวสายทหารที่มีความเชี่ยวชาญ มีการเปิดเผยภาพถ่าย ซึ่งคาดว่าเป็นภาพจริงจากหน่วยลาดตระเวนไทย พบว่าทหารกัมพูชามีการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ ที เจ็ดสิบสอง เอ ซึ่งเป็นชนิดที่ออกแบบมาเพื่อก่อให้เกิดการเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสทันทีเมื่อตกเป็นเป้าหมาย โดยจุดที่มีการวางทุ่นระเบิดนั้นบางส่วนยังอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างชัดเจน ส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสูงที่อาจคุกคามต่อชีวิตของชาวบ้าน นักเดินทาง เจ้าหน้าที่ทหาร ตลอดจนกลุ่มเกษตรกรที่ใช้พื้นที่ชายป่าในการดำรงชีวิตประจำวัน สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ การกระทำของกัมพูชาอาจเป็นการละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ประเทศกัมพูชาเองเคยลงนามไว้ ได้แก่สนธิสัญญาออตตาวา ซึ่งมีข้อกำหนดห้ามการผลิต การสะสม การจำหน่าย และโดยเฉพาะการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในทุกสถานการณ์ สนธิสัญญาดังกล่าวถือเป็นข้อตกลงสำคัญในระดับโลก เพื่อปกป้องพลเรือน จากอาวุธที่ส่งผลระยะยาวแม้จะผ่านพ้นสงครามก็ตาม ท่ามกลางกระแสข่าวนี้ กองทัพไทยยังคงถูกจำกัด ด้วยคำสั่งจากรัฐบาลให้ไม่ตอบโต้และหลีกเลี่ยงความรุนแรง โดยเน้นการใช้สันติวิธี และการแก้ปัญหาผ่านกลไก การเจรจาทางการทูตเช่น คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ที่มีกำหนดประชุมในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน อย่างไรก็ตาม ความอดกลั้นดังกล่าวกลับสร้างแรงกดดันจากประชาชนที่ตั้งคำถามว่า ฝ่ายไทยจะอดทนได้แค่ไหน เมื่อเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเริ่มแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวอย่างเปิดเผย นอกจากประเด็นทางยุทธศาสตร์และความมั่นคงแล้ว การวางทุ่นระเบิดยังมีผลต่อจิตวิทยามวลชนอย่างมาก ประชาชนในพื้นที่เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย บางคนถึงขั้นงดออกไปทำกิจกรรมในป่าหรือเกษตรกรรมในพื้นที่ชายแดนที่ตนเคยใช้เป็นประจำ ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ทหารและพลเรือนต่างได้รับคำเตือนให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ควรเข้าไปในพื้นที่ป่าโดยไม่มีความจำเป็น โดยมีการออกข้อปฏิบัติอย่างเข้มงวด เช่นห้ามเข้าไปในพื้นที่เพียงลำพัง ห้ามสัมผัสสิ่งของแปลกปลอม และต้องรายงานความผิดปกติทันที ภาพรวมของสถานการณ์นี้ถือเป็นจุดเปราะบาง ที่อาจประตูเป็นความขัดแย้งขนาดใหญ่ หากไม่ได้รับการแก้ไขด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง การใช้ทุ่นระเบิดในลักษณะนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงประเด็นด้านยุทธวิธี แต่ยังเกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ มโนธรรมสากล และความมั่นคงของชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในแนวชายแดน บทบาทของรัฐบาลไทยและแนวทางแก้ไขปัญหา รัฐบาลไทยประกาศยืนยันการยึดมั่นในหลักสันติวิธี และพยายามใช้กลไกทางการทูตเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ โดยจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ณ กรุงพนมเปญ เพื่อหารือปัญหาเขตแดนและความมั่นคงอย่างเป็นทางการ กระแสข่าวปลอมและปฏิบัติการด้านข่าวสาร ในช่วงที่เกิดความตึงเครียด มีการปล่อยข่าวปลอม และภาพปลอม โดยเฉพาะคลิปจากฝั่งกัมพูชาที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ สร้างภาพทหารกัมพูชาเข้ายึดไทย รวมถึงภาพหัวหน้ารัฐบาลไทยถูกลูบหัว ซึ่งสร้างความไม่พอใจในสังคมไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงเตรียมดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ ฐานเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่กระทบต่อความมั่นคง การเตรียมพร้อมด้านความมั่นคงภายใน นอกจากฝ่ายทหารแล้ว รัฐบาลโดยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้สั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ชายแดนเตรียมพร้อมด้านกำลังเจ้าหน้าที่ ทรัพยากร และการประสานความร่วมมือทุกภาคส่วน เพื่อรองรับสถานการณ์หากเกิดความรุนแรงขึ้น รวมถึงให้ประชาชนในพื้นที่มีความมั่นใจว่ารัฐบาลจะไม่ยอมให้เสียดินแดนโดยเด็ดขาด การแสดงออกของผู้นำกัมพูชาและผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน มีการโพสต์ข้อความแข็งกร้าว และภาพที่อ้างว่าเป็นสัญญาณเชิงการทหาร สร้างความไม่พอใจในฝั่งไทย แม้ไม่มีผลทางกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชน และอาจบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ บทสรุปความหวังในการเจรจาและความห่วงใยของประชาชน แม้สถานการณ์จะอยู่ในภาวะตึงเครียด แต่ทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาแสดงท่าทีพร้อมใช้กลไกการเจรจา ไม่ต้องการให้เกิดสงครามหรือความเสียหายต่อประชาชน รัฐบาลไทยยังยืนยันในการปกป้องอธิปไตย โดยไม่ยอมให้ใครรุกล้ำ แต่ก็ยึดแนวทางที่รอบคอบ และใช้เครื่องมือทางการทูตควบคู่ไปกับความเข้มแข็งของฝ่ายความมั่นคง